ตี๋อ้วนไทยวินเทจนะครับ สวัสดีครับน้องเต้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตีอ้วนครับ
วันนี้เรามีอะไรมาแนะนำกันบ้างครับ
ก็เสื้อฮาร์เลย์ของผมนะครับพี่ตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อฮาร์เลย์ที่จะเป็นพวก
ครับ
70 80
เสื้อฮาร์เลย์นี่มันมีประมาณมีกี่แบบครับ
ฮาร์เลย์หลักๆบ้านเราจะมี 2 ประเภทครับพี่ตี
ครับผม
ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งก็จะเก็บเฉพาะพวกป้ายที่เป็น 3D
ครับผมที่เป็นพวกลายหมูอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับครับ
อีก ใช่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มป้ายขาว
ผมคิดว่าเป็นฮาร์เลย์อินดี้แล้วกัน
หรือ ใช่เอาเป็นฮาร์เลย์อินดี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็คือจะ เก่าครับ
แต่ว่า
ความเก่านี่คือจะเก่ากว่าอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้สกรีนป้ายเป็นฮาร์เลย์
ใช่ครับแต่ว่าป้ายเนี่ยจะเป็นป้ายพวกเสื้อปกติ
ครับผม
เสื้อเก่าในยุคนั้นแต่ละยุคนั้นไป
แล้วมันมีเป็นพวกสกรีนพวกแนวไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นหลักๆก็จะแบ่งเป็นอย่างตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้นะครับตัวไหนเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้จะเป็นลายกะโหลกครับ
เขาเรียกอะไรครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าลายสเกล
ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปี 70 นะครับสกรีนทับกระเป๋าครับผม
มันมากครับตัวนี้
ครับ
แล้วมีอย่างอื่นยังไงบ้างครับแนะนำ
หลักๆก็จะเป็นพวก engine
พวกเครื่องยนต์ได้ไหมครับ
อย่าง engine ก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์ต่างๆ pan head shovel head อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วก็มีพวก
หลักๆก็จะเป็นเนี่ยครับ สเกล แล้วก็
แล้วพวกนี้เป็นอะไรครับเอ่ยอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็น trophy ครับลายจะเป็น trophy Scout ก็คือ
อ๋อ
มันจะคล้ายกับถ้วยเห็นไหมครับพี่
ครับผม
หลักๆมันจะคล้ายกับถ้วย
จะเป็น symbol มั้งครับใช่
ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์
ก็ bad bad นะครับ
สไตล์พวกเกี่ยวกับพวก
เหมือน ใช่ครับ
chopper
ใช่ครับ
ครับผมแล้วมีแนวไหนอีกครับให้แนะนำ
แล้วก็จะมีลายที่เป็น อย่างเสื้อพวกนี้ครับพี่มันจะมีประวัติมันจะมี history ของมันก็คือ ในช่วงยุค 80 เนี่ย รถญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้าไปทำตลาดในอเมริกา
เข้าไปหากินในอเมริกาค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับค่อนข้างเยอะแล้วก็จะทำให้
ฮาร์เลย์เริ่ม
ฮาร์เลย์เนี่ย
ไม่มีที่ยืนแล้ว
ใช่ครับก็คือเหมือนเราไปตีตลาดเขา
ด้วยราคาด้วยอะไรหลายๆอย่าง
กลุ่มคนที่เล่นมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เนี่ยก็เลย anti รถญี่ปุ่น ที่เขาไปขายในบ้านเขาเนี่ย
ครับ
เขาเลยทำเสื้อเนี่ยออกมาอยากยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ
ครับผมเป็นยังไงเอ่ยลองแนะนำหน่อย
เนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่า เสื้อเขาจะเขียนว่า Honda Yamaha เนี่ยครับจะโดนนกที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาร์เลย์เนี่ยครับจับไปทิ้งบ้าง กำหมัดบ้างเป็นรถขยะบ้าง
อ๋อหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ว่า อย่ามายุ่งกับ
ใช่
อเมริกาอะไรอย่างนี้นะ
ประมาณว่า This is America
โอเคครับคือ
อย่ามายุ่งกับเขา <laughs>
ที่นี่อเมริกาไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ
Japan เรา ครับผม
หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ในงานนะครับจะมีฮาร์เลย์ที่เป็นฮาร์เลย์ 3D โดยตรงที่เขาเรียกฮาร์เลย์สายตรงกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันครับ